สวัสดีชาวโซเชียลแคมทุกท่านนะคะ วันนี้มะนาวกระดิ่ง ชาแนล เองนะคะ จะพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านฉ่ำฉามาร์เก็ตนะคะ ลมดี
คุณเป็นอะไรไหมครับ คุณครับ คุณครับ คุณครับ
อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ต่อไปก็เดินระวังหน่อยแล้วกันนะครับ
คุณคะ เดี๋ยวก่อนสิคะ แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ผมชื่อฟีฟ่าครับ
อ๋อฟีฟ่าถ้างั้นฉันขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อหนึ่งได้ไหมคะถือว่าเป็นการไถ่โทษที่ฉันเดินชนคุณเมื่อกี้
ก็ได้ครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อมะนาวค่ะ
มะนาว ครับ
งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะ
อิ่มจังเลยนะครับวันนี้
ร้านอาหารร้านนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ฟีฟ่าคะพรุ่งนี้เราออกมาเจอกันอีกได้ไหมคะ
ได้สิครับ <laughs> ไปเราไปกันเถอะ
เออฟีฟ่าคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันอยากให้คุณเป็นแฟนของฉัน1 เดือน
ให้ผมเป็นแฟนคุณ1 เดือนงั้นเหรอ ทำไมผมต้องเป็นแฟนคุณด้วยล่ะ
ก็พ่อแม่ของฉันนะสิเร่งให้ฉันมีแฟนอยู่นั่นแหละฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว นะนะคะนะคะนะคะ
งั้นก็ได้ครับ แต่ว่า แค่1 เดือนเท่านั้นนะ
ค่ะ
งั้น นับตั้งแต่ตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นแฟนกันแล้วนะครับ
ค่ะที่รัก
ไปครับ เราไปเดินเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะพาคุณไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ
ค่ะ ชุดนี้เป็นไงบ้างคะสวยไหม
ชุดนี้สวยจังเลยนะครับ เหมาะกับคุณมากเลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปลองอีกชุดมาให้คุณดูแล้วกันนะคะ
ครับ
ชุดนี้เป็นไงบ้างคะสวยไหม
สวยจังเลยนะครับ คุณเนี่ยใส่ชุดอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะครับ ไปครับ ต่อไปกันเถอะ มะนาวครับ เค้กก้อนนี้ผมตั้งใจสั่งมาให้คุณแล้วนะครับลองชิมดูสิ ผมไปนะ
อร่อยมากเลยค่ะคุณลองชิมดูสิคะ
ครับ
ช่วงเวลา1 เดือนนี้เราก็ได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขอย่างคู่รักคู่หนึ่ง เดินห้างด้วยกันกินข้าวด้วยกันมีเสียงหัวเราะนี่เป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมากที่สุด ฟีฟ่าคะ ฉันมีของมาให้คุณด้วยค่ะ นี่ค่ะ
เออ มะนาว ทำไมคุณถึงให้ของกับผมอะครับ
นี่ก็ใกล้จะถึงวันเกิดของคุณแล้วไม่ใช่เหรอคะ ฉันก็เลยให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้าของคุณไง
ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิคะ คุณสัญญากับฉันได้ไหม ว่ารอให้ถึงวันเกิดของคุณก่อน คุณค่อยเปิดกล่องใบนี้
ก็ได้ครับ ไปครับ เราไปกันเถอะ
ค่ะ ฟีฟ่า เวลาก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะ พรุ่งนี้ก็ครบ1 เดือนแล้ว
ใช่ครับ เผลอแป๊บเดียวเองก็1 เดือนซะแล้วอ่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ นี่คงเป็น1 เดือนที่ฉันมีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลย สิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันก็ได้ทำมันสำเร็จแล้ว ฟีฟ่า พรุ่งนี้ฉันจะไปต่างประเทศแล้วนะ หลังจากนี้ คุณก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ
คุณจะไปต่างประเทศแล้ว เออ แล้วนี่คุณจะไปกี่วันเหรอครับ
ฉันคงไปอยู่ที่นู่นเลยล่ะค่ะ คงไม่ได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกแล้ว
งั้น คุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอบอกลาคุณตรงนี้เลยนะคะ
ครับ มะนาว คุณเป็นโรคกระเพาะอะ ต่อจากนี้ไป คุณจะต้องกินข้าวให้ตรงเวลา แล้วก็ อย่ากินอาหารรสจัดนะครับ ส่วนยาโรคกระเพาะ ผมเตรียมไว้ในกระเป๋าคุณแล้ว คุณอย่าลืมพกไปด้วยนะ
สีฟ้า คุณดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณสัญญากับฉันได้ไหมว่ารอให้ถึงวันเกิดของคุณก่อนคุณค่อยเปิดกล่องใบนี้
ก็ได้ครับ ช่างมันเถอะ ไม่รอแล้วเว้ย
ฟีฟ่า แล้ววันนี้ก็ได้มาถึง ถ้าคุณได้เปิดจดหมายฉบับนี้ ฉันคงได้ไปจากคุณแล้ว ความจริงแล้ว ฉันไม่ได้ไปต่างประเทศอะไรหรอก แต่ฉันเป็นโรคร้าย
หมอต้องเสียใจด้วยนะคะ คุณตรวจเจอโรคมะเร็งระยะสุดท้าย คุณควรรีบมารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ นี่เป็นเอกสารการตรวจของคุณค่ะ
หมอบอกว่าฉันเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นานแล้ว ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะ ที่ฉันโกหกคุณ ฉันมันเห็นแก่ตัว ฉันแค่อยากจะมีความรักกับเขาสักครั้ง ก่อนที่ฉันจะจากโลกใบนี้ไป ฉันเป็นเด็กกำพร้า เท่าที่ฉันจำความได้ ตั้งแต่เกิดมาฉันก็อยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด คุณคือแฟนคนแรกของฉัน และเป็นผู้ชายคนแรกที่ไม่รังเกียจ และไม่เคยตอกย้ำฉัน สิ่งเดียวที่ฉันอยากทำที่สุด แต่ทำมันไม่ได้ในตอนนี้ ก็คือ การที่ฉันได้บอกรักคุณจากปากของฉันเอง ฉันรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเจอ เพราะแววตาของคุณ มันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย ฟีฟ่า ฉันขอให้คุณลืมฉันได้เร็วๆนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันขอให้ฉันเกิดมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และขอให้เราเกิดมาเป็นคู่รักกัน ที่มีความสุขอย่างคนอื่นเขา ลาก่อนนะคะฟีฟ่า ฟีฟ่า ฉันรักคุณนะคะ
น้ำ